โตหลังเปลี่ยนเป็นสาวหวานจนกลายเป็นคู่รักที่มีความน่ารักหวานสุดขั้วเลยเลยค่ะสำหรับสาวไบร์ทพิชยทันกับโตศักดิ์สิทธิ์ที่มักจะมีมุมหวานๆออกมาให้แฟนๆได้ยิ้มกันชื่นใจละค่ะแต่ก่อนที่จะมาเจอกันในทุกวันนี้ก็ต้องอาศัยพรหมลิขิตให้มาเจอกันได้โดยทั้งสองคนเขาเจอกันครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะในรายการคนไทยที่หนึ่งในโลกในฐานะพิธีกรหน้าใหม่อย่างสาวไบร์ทและแขกรับเชิญคนดังอย่างโตได้มีการเดินคุยสัมภาษณ์กันในบรรยากาศเดินเล่นแบบชิลๆซึ่งตอนนั้นหนุ่มโตได้เข้าวงการมาแล้วในฐานะนักเปียโนค่ะที่ยังไม่เคยมีผลงานซิงเกิลเพลงเลยจุดนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ทั้งคู่เขาได้เจอกันจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ในวันนั้นเริ่มต้นสนิทสนมกันอีกครั้งค่ะเมื่อมาทำงานเจอกันที่ช่องทำให้มีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้นจนมาถึงวันนี้ก็เริ่มคบกันในฐานะแฟนมาแล้วได้เจ็ดปีเลยค่ะโดยหนุ่มโตได้เคยพูดถึงน้องไบร์ทว่าได้อยู่กับน้องไบร์ทแล้วมีความสุขเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องและสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ต้องมากังวลหรือต้องมาประดิษฐ์ให้เมื่อยและยังย้ำว่าที่ประทับใจน้องไบร์ทก็เพราะว่าไบร์ทนั้นเป็นคนติดดินเหมือนกันเรียกได้ว่าตอนนี้แอปพลิเคชัน FaceApp ก็กำลังมาแรงสุดๆในโลกโซเชียลค่ะที่สามารถเปลี่ยนเพศเปลี่ยนอายุเปลี่ยนหน้าจนตอนนี้คนฮิตเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองพากันแปลงโฉมตัวเองและคนรอบข้างกันใหญ่เลยรวมถึงคู่รักอย่างไบร์ทและโตเองก็ขออินเทรนด์บ้างสักหน่อยค่ะโดยทางด้านหนุ่มโตได้แปลงโฉมตัวเองจากหนุ่มหล่อกลายมาเป็นสาวผมยาวหน้าหวานจนทางด้านสาวไบร์ทถึงกับต้องขอโพสต์รูปหวานใจผ่านอินสตาแกรมสักหน่อยค่ะพร้อมข้อความว่ายอมจ้าซึ่งงานนี้ก็มีหลายคนบอกว่าถ้าหนุ่มโตเป็นผู้หญิงจริงๆนั้นก็คงจะเป็นฝาแฝดกับสาวไบร์ทเลยเพราะว่าหน้าเหมือนกันหนักมากค่ะ